Front jump นะครับ front jump เตะขาไปด้านหน้านะครับแล้วก็ เตะขาด้านหน้านะแล้วก็ front jump นะครับ โอเคด้านข้างนะครับเตะไปด้านหน้าแล้วก็กระโดด ผลักตัวออกนะครับ เตะขา ผลักตัวออกนะครับโอเค เตะปุ๊บ เตะปุ๊บ อ่าท่านี้ยากหน่อยนะครับ เป็นการดึงจังหวะสองนะครับ หนึ่งสองปุ๊บสาม นะครับโอเค เตะหนึ่ง สองมือยื่นไปข้างหน้าดึงกลับสามเตะออก ครับโอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ